สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีในช่วงเช้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อเช้านะคะ คุณครูก็ได้ส่งคลิปกายบริหารเพลงวิบวับวิบวับ เด็กๆได้ดูกันหรือยังคะ อย่าลืมประลองแข่งเต้นกับคุณครูทีมอนุบาลนะคะ แล้วก็ครูช็อปที่เป็นนักแสดงรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูกันนะคะเด็กๆ แล้วก็ต่อจากคลิปกายบริหารเป็นคลิปภาษาจีนใช่ไหมคะ เราซื้อได้สอนอะไรเด็กๆไป อย่าลืมไปติดตามชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ในช่วงเกมการศึกษากิจกรรม ไอ คิว วันนี้เราจะได้ลองฝึกลากเส้นตามจุดกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กๆ ยิ่งเด็กๆทำมากเท่าไหร่จะทำให้เด็กๆนะคะ กล้ามเนื้อมือแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วหยิบดินสอขึ้นมา แล้วไปฝึกกล้ามเนื้อมือกับคุณ Kru Toey กันค่ะ คุณครูเชื่อว่าถ้าเด็กๆฝึกกล้ามเนื้อมือบ่อยๆ เด็กๆจะต้องเก่งแน่นอนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ มาค่ะเด็กๆ ช่วงเกมการศึกษาพัฒนา ไอ คิว วันนี้นะคะ ให้เด็กๆช่วยลากเส้นให้เหมือนภาพตัวอย่างทางด้านซ้ายนะคะ เหมือนเราเคยทำไปแล้วนะคะเด็กๆ แต่ว่าวันนี้คุณ Kru Toey เปลี่ยนภาพมาให้นะคะ อ่าสู้ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันที่ภาพแรกเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลากไปเลยค่ะ เด็กๆต้องสังเกตนะคะ กิจกรรมนี้จะช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือแล้วเด็กๆยังต้องฝึกการสังเกตด้วยนะคะ ให้เหมือนกับภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ คุณ Kru Toey จะเริ่มลากแล้วค่ะ นี่เหมือนไหมคะเด็กๆ นี่ เหมือนแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูภาพนี้กันบ้าง เด็กๆสังเกตภาพทางด้านซ้ายมือ แล้ววาดตามเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ อ่าเด็กๆมาดูภาพนี้นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ จะเห็นว่าคุณ Kru Toey ลากเส้นไม่ค่อยตรงเลย เพราะว่าคุณ Kru Toey หยิบมือเดียวเหมือนกระดาษมันจะลื่นๆไปหน่อยนะคะ เด็กๆ อ่า วันนี้คุณ Kru Toey ก็ทำให้ดูสามภาพพอ เดี๋ยวให้เด็กๆทำเองเลยนะคะ ในหน้าที่สิบสี่ หน้านี้สิบห้า แล้วก็หน้านี้สิบหก ยากไหมคะเด็กๆ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยวคุณ Kru Toey จะ สาธิตภาพที่มันยากๆให้อีกหนึ่งภาพนะคะ เหมือนจะเป็น น้องหมาตัวนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องดูที่จุดก่อนนะคะ ดูภาพที่เป็นตัวอย่างก่อน แล้วเด็กๆก็ค่อยๆสังเกตแล้วก็วาดตามค่ะ อันนี้มันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เด็กๆก็วาดสามเหลี่ยมไปเลย อ่า แล้วมันต่อตรงไหนอีกคะ อ๋อ มันต่อไปข้างบน อ๋อ แล้วมันก็ลงมาข้างล่างที่จุดนี้นะคะ อ้าว แล้วมันก็เป็นตัวเส้นตรงแนวนอนแบบนี้ แล้วมันก็มีขาด้วยค่ะ เป็นสามเหลี่ยมเฉียงๆแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะเด็กๆ เหมือนแล้ว อ่ะ รูปบ้านอีกหนึ่งรูปดีไหมคะ เด็กๆก็ต้องสังเกตภาพทางด้านซ้ายก่อน ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็ลากลงใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ ลากเส้นแบบนี้ คุณ Kru Toey ลากไม่ตรงเลยนะคะเนี่ย แพ้เด็กๆแล้วเนี่ย ลากเส้นแนวนอน แล้วก็ลากเส้นขึ้น จากนั้นเราไปดูข้างในค่ะ อ๋อ เขาเป็นสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆ อันนี้เขาก็เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้เขาก็เป็นสี่เหลี่ยมข้างล่างเนี่ยค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งใบงานไว้ให้เด็กๆใต้โพสต์นะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะ ลากเส้นตามจุด เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงาน แล้วก็ส่งใบงานให้คุณครูใต้คลิปนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถเอาใบงานเก็บไปทำวันเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะคะ คุณครูพร้อมที่ตรวจการบ้านเด็กๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สู้ๆนะคะ แต่ว่าดึกๆแล้วเด็กๆนอนพักผ่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ ค่อยให้เด็กๆทำในชั่วโมงที่ผ่อนคลายนะคะ เด็กๆไม่ต้องเครียดนะคะ สู้ๆนะคะ เรียนอยู่ทางบ้านก็ค่อยๆทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ อ่า แล้วเราจะไปพบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้กิจกรรม ไอ คิว เกมการศึกษานะคะ ก็ขอพอแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย